สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาดู หนึ่งถาดของการเลี้ยงทิ้งขว้าง เดี๋ยวเราจะยกถาดนี้ออกก่อน วางไว้ อันนี้ไม่ได้เลี้ยงทิ้งขว้างนะตั้งใจ แต่มันจะมีอยู่ถาดหนึ่ง ที่เราวางทิ้งไว้นานมาก ไม่ใช่นานธรรมดานะ หลักสามเดือน ห้าเดือนขึ้นเลยนะดู ยักษ์ใหญ่ นี่เมื่อกี้ดึงออกมาเห็นไหม ยอด ตัวนี้ไป ติดในสแลน มาดูว่าเขาจะโตขนาดไหน น้ำก็แห้งนะ แต่เราจะคอยมาเติมน้ำเลี้ยงแบบหล่อน้ำ นี่จะเป็น แอปเปิล แอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียว มีพลูสนิม สนิม สนิมที่ใบเล็กมาก ไม่ค่อยโดนแดด แล้วก็มี เดี๋ยวเรามาลื้อกัน มีฉลุ ฉลุสามนิ้ว ฉลุชำใบนะเมื่อก่อน ชำไว้เยอะเลย มาดูซิ อืม นี้น่าจะเป็นพลูอินโดนะ อินโด โห ชำรากไว้จนรากเปื่อยเลย อันนี้เป็นใบเงิน อืม ตรงนี้ โอ้ ลากสนิมไปลงกับเขาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ออกมาก่อน ตัวนี้จะเป็นเงินไหล เงินไหลชำใบนะ อืม อ่ะ วางไว้นี่ก่อน ต้นใหญ่ อืม ตรง <coughs> ตรงนี้ เป็น หัวใจทอง แต่ไม่ทองเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้โดนแดด เป็นเลมอนนะ เป็นเลมอน หัวใจเลมอน โอ้โห ยาวมาก ตอน ตอนเอามาเสียบมีแค่นี้ มีสามใบ ผ่านไปประมาณห้าหกเดือน เดี๋ยวเราจะเอาไปตัด ถอนข้อแล้วก็ขยาย นี่นี่นี่ ขยายมาต้นหนึ่ง เขาจะ ซื้อมาเป็นกิ่งนะ ใน Lazada เราว่าจะทำขายเป็นกระถางแหละ ถ้าทำขายเป็นกิ่งมัน มันนาน เห็นไหม ถ้าเขาติดเขียวเขาอาจจะกลายเป็นบราซิลก็ได้ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเลมอนนี่นะ หน้าตาแบบนี้ ใบเงินมีสองกระถาง อ่า นี่ไงเพิ่งแตก ตอนได้สนิมมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี้ ชำข้อตาไว้ ชำใบไว้ นี่เห็นไหม แตกแล้วแต่ ใบไม่ใหญ่ สาเหตุที่ใบไม่ใหญ่อาจจะเป็นที่แสงนะ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเราจะมาเอาเขาไปบำรุงรักษาแล้วก็ จะตั้งแม่แล้วก็ให้เขาเป็นผลผลิตรายได้ให้เรา นี่ก็ชำใบเห็นไหม มีกิ่ง เสียบหนึ่งใบ แตกตาออกมาประมาณนี้ เรา ทำไม กระถางนี้ดูยาวกว่าเพื่อน นี่ สนิม อ่ะ เจออีกใบหนึ่ง อ่ะ ลาก อืม ลากเจ้าพลูด่างลงมา ทะลุแล้ว ไม่ดึงนะ นี่ก็จะเป็น ถ้าเป็น แบบนี้ อย่างมากก็ขายไม่เกินหกสิบนะคะ แต่ว่า เขาออกข้อแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปชำ แล้วก็ ให้เขาเลื้อยหน่อย จะ ขยายผลผลิตได้อีก <coughs> นี่ตายเลย โดนน้ำเยอะตายเลย ถ้าเขาเน่าๆ นี่ก็จะเป็นเลมอนภู ภูทองธรรมดา อืม สนใจเจ้าตัวนี้แหละ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู แอปเปิลชำใบนะ นี่ ดู แอปเปิลเขียวชำใบ แล้วดู อือหือ มาขนาดนี้เดี๋ยวเราจะเอาเขาไป ทำไมกันทั้งหมดนี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ว่าเราจะ ได้อะไรบ้างกับหนึ่งถาดเน่าๆนี้ เดี๋ยว น้ำแห้งแล้วนะ ว่าจะเติมน้ำ ตอนแรกว่าปกติเราก็จะแค่เติมน้ำให้เขา แต่ทีนี้เรา อืม อยากจะขยายพลูแล้วนะ เพราะว่า อ่า ไม่ค่อยมีขายเลย เอ่อ ถ้าเป็นไม้พลูด่างธรรมดาเราก็ขายจน ลูกค้าเริ่มถามหาพลูใหม่ๆแล้วนะ นี่อย่างนี้ เป็นพลูด่างนี้แล้วก็ขายสิบยี่สิบไม่ได้ขายแพงนะคะ ขายที่ตลาดนัด เราทำไม้ขายตลาดนัดราคาเบาๆ ราคาแบ่งปัน ไม่ได้ทำราคาแพงมาก เดี๋ยวเราจะมาเอา กระถางนี้ไปทำใหม่กัน อ๋อ แล้วก็มี เจ้าเฟิร์นตัวนี้ ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ขายอยู่ที่หกสิบบาทนะตอนสวยๆ เดี๋ยวเราจะมาเอาเขาไปเปลี่ยนดินแล้วก็ปลูกใหม่ ดูว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงถ้าเราทำใหม่แล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าทำใหม่แล้วเป็นยังไงบ้าง